สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอนันตราสยามนะคะ วันนี้เราจะพามากินอาหารเปรู ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ คือเราไม่รู้ว่าร้านนี้เป็นร้านแบบมืดๆ เราก็เลยไม่ได้เอาไฟมา คลิปนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะคะเรามาตอนประมาณหกโมงเย็นยังไม่ค่อยมีคนนะคะ พอประมาณทุ่มสองทุ่มคนเต็มร้านเลย แล้วก็ตอนค่ำเนี่ยเขาก็จะมีปิดไฟแล้วก็เต้นกันเหมือนอยู่ในงานปาร์ตี้เลยถ้าเราจะสั่งไวน์เนี่ยเขาก็จะมีให้เราชิมก่อนนะคะอันนี้เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ มีขนมปัง cornbread แล้วก็ garlic butter ส่วนอันเล็กๆในถ้วยเนี่ยเราฟังชื่อไม่ออกนะคะ เป็นแผ่นแป้งกรอบๆ มีครีม มีคาเวียร์ ส่วนไอ้ดำๆที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นเกลือนะคะ อย่ากิน <laughs> คือเราไม่รู้เรากินเข้าไปด้วยเค็มปี๋เลยต่อมาเป็นหอยนางรมค่ะ ก็เป็นหอยนางรมดิบ แล้วก็มีซอสสไตล์เปรูกับญี่ปุ่นนะคะ มาเริ่มกินกันเลย อร่อย ต่อไปเป็น ceviche อาจจะออกเสียงไม่ถูกนะคะ เป็นเหมือนยำเปรี้ยวๆ แล้วก็มีปลาดิบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็อีกจานหนึ่งเนี่ยจะเป็นทอชทูน่า tataki เป็นทูน่าเอาไป burn นิดนึง แล้วก็ตรงกลางเป็นอะโวคาโดค่ะ อันนี้ก็ปลาดิบเหมือนกัน แต่น้ำซอสไม่เหมือนกัน แล้วก็ ceviche อร่อยดีเลยสั่งอีก แล้วก็หอยตลับ อ่ะ ดูเป็นรูปนะคะ จะได้สว่างชัดๆ เราชอบ ceviche ที่สุดเลยวันนี้เราสั่ง guacamole มาด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปมา จะเหมือนเป็นอะโวคาโดบด แล้วเขาก็จะมาทำที่โต๊ะเราเลย แล้วก็ให้เราชิมว่ารสชาติถูกใจเราหรือยังอะไรอย่างนี้ เรามาดูตอนเขาทำกันค่ะ
<laughs> Okay, so uh, this is the holy guacamole. So holy guacamole have fresh avocado inside, fresh onion, fresh uh, tomato, cilantro, and fresh chili. And I will season with uh, salt, uh, uh, olive oil, and lemon juice. And I put a little bit black pepper.
Okay, can you try it? Then let me know if you want to more salt or uh, more lemon, so I can put a lot. That's okay. Okay. Okay, perfect.
คนนี้เชฟค่ะ วันนี้มีงานวันเกิดด้วยค่ะ แล้วก็พอประมาณสองทุ่ม ไม่แน่ใจเวลานะคะ ไม่ได้ดูนาฬิกา เขาก็ปิดไฟแล้วก็เต้นกันสนุกมากเลย เดี๋ยวเราขอตัวไปเต้นก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Caviar with.